แค่นี้แหละ
นี่ครับก็งานด่วนก็มาถึงนะครับ เอาเจ้าส้มร้ายออกมาได้ครับผม กิ่งไม้มันฟาดครับกลัวกระจกแตกครับผมก็เลยตัดที่มันยอยๆลงมาเนี่ย ตัดออกหน่อยครับ ขออนุญาตตัดกิ่งยางด้วยดู สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับผม ตัดออกแค่นิดเดียวครับแค่ปลายมันย้อยลงมาเฉยครับ ได้ใช่ไหม นี่ครับ
โอ้ไม้ยางนะ รู้ไหมว่าไม้ยางเนี่ย
นี่ครับก็ทางออกเจ้าส้มลายครับเนี่ยที่มันย้อยลงมาเยอะๆก็เลยต้องได้ตัดออก ตัดออกฝั่งเดียวครับฝั่งฝั่งนี้แหละฝั่งนั้นไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะครับตัดออกแค่ฝั่งนี้
บอกแล้วให้ซื้อ พี ซี หกสิบมา
<laughs>
สองร้อยมันก็ติดแหละ ไม่จะเอาไอ้
ติดกิ่งไม้ครับ วันนี้ไม่รู้จะได้ย้ายออกหรือเปล่านะครับน่าจะได้มาย้ายพรุ่งนี้เพราะเสียตินต้องไปส่งรถ ให้เสียอันครับ นี่เนี่ยตัดแค่มันย้อยลงเฉยๆครับ
ไปแต่ทางขวาเนี่ยทางขวาเนี่ยทางซ้ายมัน
ตัดออกไม่เยอะครับตรงที่มันจะย้อยลงเฉยๆครับ ถ้าไม่ตัดนี่เจ้าส้มลายนี่แย่เลยครับ ติดกระจกแน่นอนครับ เนี่ยตัดที่มันโค้งลงมาครับนี่แหละต้องมาตัดออกครับ
เคยจะมาทำความสะอาดบ้างไหมสวนยางตัวเองมันสะอาดอยู่หัวถอยหลังนิดนึง อ่ะถอยหลัง ถอยหลัง
โอ้
เกียร์ซูเปอร์เกต เกียร์ซูเปอร์เกต เออ อีกนะอีกอีกจะบอก
เอา มีสองเล่มแต่อีกเล่มหนึ่งฟันไม่เข้าครับ มีเล่มเดียวนี่แหละ เดี๋ยวผัดกันฟันเอา
ไว้ เลย
ฮะ
เลย
ไม่งั้นก็มัน
อ๋อ
ไม่งั้นมันติดหัวเก่งครับเจ้าส้มลาง
เดี๋ยวว่าจะไหลไปไหนรถ ไป เดินเบียดขวาเลยพี่ เบียดขวาเลย พวงมาลัยลิ้นปากล็อกนี่อ๋อ เราตกข้างหนึ่งเว้ย พี่พี่ถอยเดี๋ยวอย่าเพิ่งถอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ใหญ่สวะ ถอยหลังถอยหลัง
ถอยถอย
กระเป๋า ไปไปถอยถอย อ๋อ
รถแรงยี่หลี่วะคันนี้ไหม รถแรง
ตอนเนี้ย ผมเพิ่งไป เอาเท้าก่อนเท้าสุด
ตรงไหนพี่เดี๋ยวผมเอาให้ ตรงนี้นะก็บาละ
เอาไปเทแถวนี้เหรือมั้ง
ขยะสายสองก็ได้โต เฮ้ย แต้ม
โอ้ยคนจะขับก็จะขับอย่างเดียวเลย
ทุกตลอดสายเลยนะ
ตามเด้อ โอ้
เดี๋ยว รีบทะโต
ไป
ไปครับตลอดสายก็ตรงไหนถ้ามันย่อยเยอะก็ตัดออกครับ อ่ะนี่เราก็เลาะดูเรื่อยๆครับตรงไหนติดก็ มาตัดออกครับ พี่แต้มเป็นคนกัดคนตัดนะแต่ผมก็เมื่อกี้เทลงเมื่อกี้มันไม่ยอมลงก็ช่วยกันดึงครับเมื่อกี้ ตรงนี้แหละติดตรงนี้ก็ตัดตรงนี้ออกครับ เสี่ยงมากครับสองร้อยด้วย เจ้าส้มลายครับต้องออกทางนี้ครับ พี่ตินก็เลยสั่งมาบอกว่าให้มาตัดกิ่งไม้ที่มันย้อยลงครับ ตัดออกหน่อย ไม่งั้นมันมีความเสี่ยงครับกระจงกระจกครับ แตก ให้พี่แต้มเป็นคนตัดเมื่อกี้ให้พี่แต้มเป็นคนตัดไปครับ เราก็ถ้าเทมาลงเราก็ช่วยกันดึงครับ ค่อนข้างจะเทยากครับมัน มีฝาท้ายเนาะ ระวังเด้อพี่แต้มมีดเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เสียวเลย ตรงนู้นไม่ติดหรอกมั้งเนาะ ตรงนู้นน่ะ เบียดฝั่งนี้เอา
เอาลงตรงนี้หน่อยจุดเนี้ย ครับ เฮ้ยของเก่งติดแล้วรถตะชายนี่สวยแล้วเอ้ยลูก
โอ้
โอ้น้อง เฮ้ย พี่ใครอะ มันเตลิดสนิมไปแล้วมันตัดออก
ตอนนี้ก็จะสุดทางแล้วครับ จะสุดจะสุดทางแล้ว นี่ต้องตัดออกแบบว่ามันจะย่อยออกก็ตัดออกให้หมดครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ